เรื่องย่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี แปด คำดวงเปิดปากเผยคนร้ายตัวจริงปมปืนลั่นเจ้าเมืองเจ็บนี่คือเรื่องที่ทุกคนรอคอยละครไทยพีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้แอคชั่นเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง My Sassy Wedding กำลังจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานให้กับผู้ชมทุกคนเมื่อภารกิจซื้ออาวุธปืนเพื่อปกป้องเมืองกลายเป็นภารกิจหาภรรยากำมะลอการพบกันของท่านขุนเอกและนายห้อยคำดวงจึงเริ่มขึ้นนำแสดงโดยเจมส์ จิรายุและเบลล่าราณีออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามเริ่มสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ เรื่องราวเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี แปด คือเรื่องที่ทุกคนไม่ควรพลาดเรื่องย่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง My Sassy Wedding สองพันยี่สิบห้า ละครไทยพีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องย่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี เจ็ด คำดวงเผชิญศึกใหญ่ก่อนอำลาภารกิจเมียกำมะลอ feedback คนดูละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี หนึ่ง ตอนแรกเรื่องย่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี แปด คือเรื่องที่ทุกคนรอคอยคำดวงเบลล่าราณีให้ข้อมูลเรื่องคนร้ายตัวจริงที่ทำให้เกิดเหตุปืนระเบิดจนทำให้พระยาจำรุนต้นอธิวัฒน์เจ้าเมืองได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณพร สมิงไอพานุวัฒน์จึงให้โอกาสขุนเอกเจมส์ จิรายุได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองขุนเม่นบอนกำมันเจ็บใจที่ขุนเอกรอดตัวไปได้อีกตามเคยและสงสัยในตัวคำดวงขึ้นทุกทีว่าไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาจึงแอบว่าจ้างนางจวนลาล่าบ่าวรับใช้ในเรือนขุนเอกให้คอยสืบอีกทางขุนเอกและคำดวงจึงต้องร่วมมือกันทำให้คนทั้งเรือนเชื่อว่าเป็นเมียผัวตัวจริงในขณะเดียวกันโจรสีชายเดี่ยวสุริยนต์จอมโจรขมังเวทก็กำลังออกอาละวาดปล้นฆ่าชาวบ้านทำให้ขุนเอกต้องคิดหาวิธีปราบโจรและปกป้องชาวเมืองทุ่งใหญ่ให้ปลอดภัยแต่แล้ว เรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรจะมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานเกิดขึ้นหรือไม่ติดตามละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงตอนที่แปดออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามและค้นหาคำตอบด้วยตัวเองเรื่องย่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี แปด คือเรื่องที่ทุกคนไม่ควรพลาดและนี่คือคำถามที่ทุกคนต้องตอบคุณคิดว่าเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรคุณคิดว่าขุนเอกและคำดวงจะสามารถปราบโจรและปกป้องชาวเมืองทุ่งใหญ่ให้ปลอดภัยหรือไม่คุณสามารถแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันความคิดของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างไงดอ